และพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด Exclusive Interview เปิดใจท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมอยากจะเรียนว่าในช่วงที่ผมเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากที่สุดคือเรื่องของกีฬานะกับการท่องเที่ยว นะซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงว่าเออบ้านเมืองของเราเนี่ยมันสงบสุข คนที่มาเที่ยวกีฬาเนี่ยมันแสดงให้ออกถึงคนมีกำลังใจในการที่จะไปไหนก็ตามแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นคนไทย นี่แหละครับคือสิ่งที่มันสร้างสรรค์ประเทศไทยมากกว่าไปสร้างความขัดแย้งหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
ในวัย หกสิบสอง ทำไงถึงมีหุ่นสุดหล่อยัง smart แบบนี้
ก็ใช้ออกกำลังกายในบ้านบ้างขี่จักรยานในบ้านบ้าง ไม่อยากรบกวนใครรถลามาช้างมันติด
โอ้โหลีลามวยไทยนี่ มีที่มาที่ไปอย่างไรครับท่าน
นึกที่คนเราอยู่ในท้องมาพ่อแม่เตะพ่อแม่ทุกวันในท้อง
เย็นพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนิดๆ ชอทเด็ด กีฬาแชมป์
จัดไป